สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจาก เฟซบุ๊ก ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ ความสามารถกับวาสนาต้องแยกกันให้ออก ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับน้องๆ ที่เป็นทั้งนายตำรวจและนายทหาร รวมไปถึงนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายคน ในวงสนทนาที่พูดถึงการเมืองการปกครองของประเทศไทย กับคำถามเรื่องทหารมีไว้ทำไม และประชาธิปไตยของไทยคืออะไร รวมไปถึงอะไรคือหน้าที่ของพลเรือนไทย ไม่จำเป็นต้องเอานักวิชาการมาพูดในวงเสวนาของพี่ๆน้องๆของเราก็เข้มข้นมากพอ ที่จะทำให้เด็กๆพวกนี้เติบโตไปในวันข้างหน้าอย่างมีคุณภาพ มันมีคำถามในวงเสวนาตอนหนึ่งว่า เมื่อไหร่ทหารถึงจะไม่ยุ่งกับการเมือง หลายคนต่างพูดว่าเราต้องทำให้ทหารมีจิตสำนึกในความเป็นประชาธิปไตย และต้องเป็นทหารมืออาชีพ ถึงตอนนั้นประเทศชาติก็คงไม่มีการรัฐประหารจากทหาร ผมก็ให้ข้อคิดไปว่า ประชาธิปไตยแบบประเทศไทยถ้ายังเป็นกันอยู่แบบนี้ ถ้าผมเป็นนายทหาร ผมก็ยังจำเป็นต้องทำรัฐประหารอยู่ดี เราชอบถามกันว่า เมื่อไรทหารจะเป็นมืออาชีพ และมีจิตสำนึกในการรักประชาธิปไตย แต่ไม่เคยถามกันว่า เมื่อไรนักการเมืองจะเป็นนักการเมืองมืออาชีพ และมีจิตสำนึกรักในความเป็นประชาธิปไตยกันจริงๆบ้าง นักการเมืองประชาธิปไตยอีกฝ่าย มีจุดเป้าหมายคือ สร้างตระกูลของตนเองขึ้นมาสืบทอดอำนาจการปกครองประเทศแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะมีแนวคิดดูถูกประชาชนในประเทศว่า ถ้าไม่มีตระกูลของตนเองเข้ามาบริหารประเทศนี้ ประเทศนี้ทั้งชาติก็ไม่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้ นี่คือแนวคิดที่เลวร้ายมากในระบอบประชาธิปไตย ผลที่ตามมาก็คือ ประเทศไทยต้องเสียดินแดนเขาพระวิหาร และพื้นที่ทับซ้อนจำนวนมากให้กับเขมร เราเสียแม้แต่เรื่องของพลังงานและรัฐวิสาหกิจต่างๆ ให้กับกลุ่มนายทุนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในคราบของการเข้ามาเป็นนักการเมือง ที่เลวร้ายที่สุดก็คือ การใช้เผด็จการอำนาจในรัฐสภา ในรูปแบบการกล่าวอ้างว่าประชาธิปไตยมาใช้ ผลก็คือที่ดินทรัพย์สินส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์จำนวนมาก ที่เคยพระราชทานให้ประชาชนนำไปใช้ประโยชน์ ก็ถูกรัฐบาลยึดไปขายให้กับกลุ่มนายทุนจนแทบจะหมดเกลี้ยงกันหมดในปัจจุบัน นักการเมืองมืออาชีพแบบไหนที่ออกกฎหมายให้นายทุนเข้ามาถือครองที่ดินได้จำนวนมาก แค่ไม่กี่ตระกูลก็มีที่ดินครอบครองไปครึ่งค่อนประเทศ และที่ดินเกือบทั้งหมดก็ล้วนเคยเป็นป่าสงวนแห่งชาติทั้งนั้น ไม่รวมไปถึงการผูกขาดธุรกิจภายในประเทศ และมีอำนาจและอิทธิพลอยู่เหนือรัฐธรรมนูญการปกครอง มีอำนาจอยู่เหนือทุกรัฐบาล และบีบบังคับให้รัฐบาลออกนโยบายเอื้อผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องของตนเอง ตราบใดถ้าประเทศชาติยังมีนักการเมืองแบบนี้อยู่ ตราบนั้นก็ย่อมมีทหารเอาไว้ลดทอนอำนาจเผด็จการทางการเมืองของกลุ่มการเมืองของเจ้าสัวจีน ไม่ให้มีอำนาจมากจนเกินไป ส่วนนักการเมืองอีกฝ่าย มีเป้าหมายเดียวคือล้มล้างศัตรูของตนเอง นั่นก็คือ สถาบันพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี นักการเมืองกลุ่มนี้เกิดขึ้นมาจากกลุ่มคนที่มีแนวความคิดตรงกัน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ไม่อยากให้ประเทศชาติมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในประเทศไทย ช่วงแรกเป็นการเข้ามาเล่นการเมืองแบบรวมตัวกันแบบลวกๆ สเปะสปะ แต่ความเบื่อหน่ายนักการเมืองแบบเดิมๆของประชาชน เพิ่มทวีคูณขึ้น จนทำให้กลุ่มการเมืองกลุ่มนี้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จริงๆแล้วมีน้อยมากที่ประชาชนที่เข้ามาสนับสนุนนักการเมืองกลุ่มนี้ที่จะไม่รักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่เป็นเพราะไม่มีทางเลือกหรือไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านักการเมืองกลุ่มนี้ แต่เจตนารมณ์และความยึดมั่นของแนวคิดของผู้นำและผู้มีอิทธิพลของนักการเมืองกลุ่มนี้ยังคงมีเป้าหมายเดิม คือไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือเหตุผลว่า เหตุใดประเทศชาติของเราจึงยังคงมีทหารเอาไว้คอยปราบปราม การขึ้นมามีอำนาจทางการเมืองของคนกลุ่มนี้อยู่ เพราะหากจะหาเหตุผลจากอุดมการณ์ของนักการเมืองกลุ่มนี้ เขาก็ตอบประชาชนไม่ได้เหมือนกันว่า ทำไมถึงไม่อยากให้ประเทศไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์ดำรงคงอยู่ แต่สุดท้ายก็เลือกนำประชาธิปไตยมาเป็นข้ออ้างว่า เพื่อสิทธิและความเท่าเทียมกันของคนในชาติ ทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรเลยกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนมาเกือบจะครบหนึ่งร้อยปีแล้ว แต่ปัญหาใหญ่ก็คือ ทหารเข้าไปปฏิวัติเพื่อลดอำนาจของนักการเมืองกลุ่มทุนลง ไม่ให้ตระกูลเดียวขึ้นมามีอำนาจปกครองประเทศชาติแบบเบ็ดเสร็จ เพราะที่ผ่านมานักการเมืองตระกูลนี้ได้สร้างความเสียหายต่อระบบการเงินการคลังที่มีหน้าที่เก็บเงินภาษีของประชาชนเอาไว้บริหารประเทศ แต่กลับนำภาษีของประชาชนมาสร้างฐานอำนาจให้กับคนในตระกูลตนเอง โดยผ่านสมุนที่ทำหน้าที่เป็นนักการเมืองของพรรคตนเอง ผลที่เห็นชัดเจนที่สุด นักการเมืองกลุ่มนี้เคยพูดกับประชาชนเอาไว้เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วว่า คนไทยจะไม่ยากจนอีกแล้ว แต่ปัจจุบันคนไทยยังยากจนเหมือนเดิม แต่กลุ่มทุนเจ้าสัวจีนไม่กี่ตระกูลกลับร่ำรวยขึ้นมาในช่วงข้ามคืนทีเดียว และเงินของคนในตระกูลนักการเมืองใหญ่ก็งอกเงยขึ้นมาอย่างรวดเร็วและมากมายมหาศาล แต่ประเทศชาติกลับเป็นหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นทุกปี และฐานภาษีของประชาชนก็สูงขึ้นไปพร้อมอัตราดอกเบี้ยเงินทุนกู้ยืมของธนาคารก็เพิ่มขึ้น สรุปคือใช้เงินภาษีจำนวนมหาศาลของคนทำงานหนักมาแจกคนส่วนใหญ่ที่ไม่อยู่ในฐานะที่จะเสียภาษีได้ และเงินภาษีจำนวนมากก็ถูกถ่ายเทไปเข้ากระเป๋านายทุนใหญ่ และให้ประชาชนที่เสียภาษีทำงานหนักต่อไป มันก็ไม่ต่างอะไรกับความเป็นทาสของคนในชาติที่ต้องทำงานหนัก แล้วต้องเอาเงินภาษีของตนเองไปจ่ายให้กลุ่มทุนนักการเมืองของเจ้าสัวจีน และทิ้งมรดกหนี้สินให้คนทั้งประเทศต้องมาแบกรับแทนกลุ่มนักการเมืองมาเฟียเหล่านี้ สรุปแล้วคือ กลุ่มนักการเมืองเด็กรุ่นใหม่ก็มีหลายคนเข้าใจผิด คิดว่าสถาบันอยู่เบื้องหลังการทำรัฐประหารของกลุ่มทุนนักการเมืองเจ้าสัวจีน จึงเกิดความเกลียดชังสถาบันขึ้นมา สรุปแล้ว เงินทุนที่ไหลหมุนเวียนเข้ามาสนับสนุนกลุ่มนักการเมืองรุ่นใหม่ เพื่อล้มล้างสถาบัน ก็มาจากกลุ่มทุนนักการเมืองเจ้าสัวจีนไม่กี่ตระกูลที่ผ่านมาพวกฝรั่ง และขยายอิทธิพลเข้าไปสู่อาจารย์ และนักวิชาการหลายคนในมหาวิทยาลัยชื่อดัง โดยมีเป้าหมายล้มล้างสถาบันเช่นกัน สรุปแล้ว หากสถาบันพระมหากษัตริย์ล่มสลายลงไปจากประเทศไทย ในฐานะของกลุ่มหน้าที่พลเมืองไทย เราคิดว่ากลุ่มนักการเมืองกลุ่มไหน หรือคนในตระกูลไหนที่จะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์มากที่สุด สรุปแล้ว ทหารมีไว้ทำหน้าที่อะไรบ้าง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ